ส่วนที่ สาม การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น มาตรา เจ็ดสิบ ปัจจุบันราชการส่วนท้องถิ่นแบ่งออกเป็น ห้า รูปแบบดังนี้ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด สอง เทศบาล สาม องค์การบริหารส่วนตำบล สี่ กรุงเทพมหานคร เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ห้า เมืองพัทยา เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ส่วนที่ สี่ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ หรือตัวย่อ กไก่จุดพพานจุดรอเรือจุดกพร มาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง ให้มีคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ วงเล็บ กพร จำนวนไม่เกิน สิบสี่ คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย เป็นประธานกรรมการจำนวนหนึ่งคน สอง รัฐมนตรีหนึ่งคนที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นรองประธานหนึ่งคน สาม บุคคลที่คณะกรรมการกระจายอำนาจให้อปทมอบหมายเป็นรองประธานหนึ่งคน สี่ ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการไม่เกินสิบคน ห้า เลขาธิการกพร วงเล็บสำนักงานกพรเป็นส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี เป็นกรรมการและเลขานุการหนึ่งคน มาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับสิบ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กพร มีอำนาจหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง กำกับดูแลโครงสร้างระบบราชการ พัฒนาระบบราชการ ระบบงบประมาณ ระบบบุคคล สอง เสนอแนะให้คำปรึกษาแก่หน่วยงานอื่นของรัฐที่ร้องขอ สาม รายงานต่อคณะรัฐมนตรีในกรณีที่มีการดำเนินการขัดข้องไม่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ สี่ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และมาตรฐานตั้ง ยุบ รวม โอน การเปลี่ยนชื่อของส่วนราชการ ห้า ตีความและวินิจฉัยปัญหาจากการใช้พระราชบัญญัตินี้ นั่นก็คือพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนั่นเอง หก เรียกเจ้าหน้าที่หรือบุคคลมาชี้แจง แสดงความคิดเห็นประกอบการพิจารณา เจ็ด ปฏิบัติงานอื่นตามที่พระราชบัญญัตินี้หรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย เหตุผลการประกาศใช้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ฉบับที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือ โดยที่เป็นการจำเป็นต้องกำหนดขอบเขต อำนาจหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆ ให้ชัดเจนเพื่อมิให้มีการปฏิบัติงานซ้ำซ้อนกันระหว่างส่วนราชการต่างๆ และเพื่อให้การบริหารงานในระดับกระทรวงมีเอกภาพ สามารถดำเนินการให้เป็นไปตามนโยบายที่รัฐมนตรีกำหนดได้ และสมควรเพิ่มบทบัญญัติเกี่ยวกับการมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทนให้ครบถ้วนชัดเจน เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติราชการ และกำหนดอำนาจและหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด ในการควบคุมดูแลการปฏิบัติราชการของข้าราชการ ซึ่งปฏิบัติราชการในเขตจังหวัดให้เหมาะสมขึ้น ประกอบกับประกาศของคณะปฏิวัติ ฉบับที่ สองร้อยสิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นกฎหมายหลักในการบริหารราชการแผ่นดินได้ประกาศใช้บังคับมาเป็นเวลานานแล้ว สมควรแก้ไขปรับปรุงเป็นพระราชบัญญัติเสียในคราวเดียวกัน จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายอานันท์ปันยารชุน นายกรัฐมนตรี เหตุผลการประกาศใช้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับล่าสุดฉบับที่ แปด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้คือ โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย บัญญัติให้องค์กรอัยการเป็นองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญและมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า วรรค ห้า บัญญัติให้องค์กรอัยการมีหน่วยธุรการที่เป็นอิสระในการบริหารงานบุคคล การงบประมาณ และการดำเนินการอื่น โดยมีอัยการสูงสุดเป็นผู้บังคับบัญชา ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ พระราชบัญญัติฉบับที่ แปด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ